สวัสดีครับสบายดีตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่แถวพระโขนงนะผมนะพามาเดินชมภาพบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนี่แหละทุกคนนะสิ่งหนึ่งที่ บ่าวอ้อมพามาวันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นอ่า จุดที่น่าสนใจก็คืออ่าทางเดินฟุตบาทตรงอ่า ฝั่งพระโขนงทนนะมุ่งหน้าไปที่อ่าเอกมัยนะผมนะ เป็นทางที่แบบอ่าสวยงามทุกคนนะฟุตบาทก็ ตอนนี้ก็ไร้สายไฟแล้วทุกคนนะอาจจะ ไม่มีสายไฟตั้งนานแล้วเนาะบ่มาจะ อ่ามาเก็บภาพบรรยากาศช่วงแบบ ข้างหลังให้ทุกคนได้เห็นเนาะก็มีหลายๆช่องถ่ายลงแล้วทุกคนนะอย่างเช่นช่องอ่าบ่าวสันติเนาะวันจันทร์ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่มารีวิวอ่าทางเดินฟุตบาทของ ประเทศไทยโดนครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านนะคนนะน่าจะร้านอาหารอ่าญี่ปุ่นนะผมนะครับ ก็มีความ หลากหลายทุกคนนะแถวนี้ก็ส่วนมากก็เป็นอ่าร้านอาหารเลยนะ เปลี่ยนบรรยากาศอ่าหลังจากที่ไปอัปเดตนักท่องเที่ยวเนาะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเดินอ่าชมกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอ่าซอยสุขุมวิทนะครับสุขุมวิทอ่า สี่สิบสี่ครับผมข้างหน้าของบ่าวอ้อมครับผม ย่านเอกมัยหรือว่าย่านพระโขนงนี่ถือว่าเป็นย่านที่แบบ กำลังที่แบบอ่าก่อสร้างคอนโดมิเนียมค่อนข้างจะ เยอะนะผมนะคือแบบอ่ามีการก่อสร้างขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนะ สองฝั่งทางนี้ก็ประกอบไปด้วยอ่า ต้นไม้นะผมต้นไม้อ่าสีเขียวนะแต่ว่าวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินแถวๆนี้บ้างครับผมนะเดินแต่ในอ่า ใจกลางเมืองแต่ว่าวันนี้ก็ เปลี่ยนออกมาฝั่งนี้ครับทุกคน บางจุดอาจอยู่ใกล้อ่าบ่าวอ้อมนะครับผมแต่บ่าวอ้อมก็อาจจะไม่รีวิวให้ทุกคนได้เห็นเนาะแต่ว่าวันนี้ก็มีโอกาสมา เดินรีวิวอีกรอบหนึ่งครับผมนะ นี่ก็เดินไปยาวๆแล้วครับผมนะคลิปนี้เนาะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่าฝั่งนู้นจะเป็นอ่าคอนโดมิเนียมนะผมนะ เนาะ เออจุดนี้ก็ สวยนะครับผมนะ จุดแถวพระโขนงในส่วนมากจะเป็นแบบบ้านนะครับ ส่วนมากจะเป็นบ้านแล้วก็อ่าคอนโดนะหรือว่าตึก อพาร์ตเมนต์ก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะผมนะ ถ้าเข้าไปตรงอ่าแถวๆอ่าเลยเอกมัยหรือว่าเข้าไปเขตทองหล่อ เขตนู้นนะครับก็จะเป็นอ่า คอนโดมิเนียมสำนักงานอะไรเยอะแยะนะครับผมนะ ดูอ่าคล้ายๆ ต่างประเทศนะครับผม ก็มีพามา ชมบรรยากาศแถว ถนนนะครับผมนะเรือท่าฟุตบาทเนาะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อ่า ให้อ่าความรู้นะผมนะเกี่ยวกับบ่าวอ้อมนะผมนะการเดินสำรวจ ทุกที่หรือว่าการเดินสำรวจที่แบบในกรุงเทพสิ่งหนึ่งที่แบบ เราอยากเดินก็คือแบบทางที่มันเห็นแล้วแบบ มันสะอาดหรือว่าปลอดภัยนะผมนะคือแบบสะอาดหูสะอาดตานะผมเราดู หลังจากที่ห่างหายจากการเดินเนาะก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินก็ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็ถ่าย เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้อ่าพี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมด้วยกันครับผมเนาะ พูดสะพานลอยครับผม สะพานลอยก็เขาถือว่าทำแบบสวยนะผมนะคล้ายๆแบบ อ่า กันฝนด้วยครับผมนะกันฝนด้วยสบาย พาเดินข้ามเนาะ มุ่งหน้าไปนู่นก็จะเป็นอ่า เอกมัยนะทุกคนครับ เกตเวย์เอกมัย จะเข้าสู่แบบอ่า ใจกลางเมืองศรีวิไลแล้วคน เขตอ่าบ่าวอ้อมอยู่ก็จะแถวแถวสุขุมวิทนะผมนะแถวพระโขนงเนาะ ดูทางเดินฟุตบาทครับ สิ่งนี้ก็คืออ่าทำนะผมทำเกี่ยวกับอ่ากันมอเตอร์ไซค์นะผมคือแบบ เขาทำอันนี้คือไม่ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมานะผมนะ ป้องกันแบบอ่าคนที่เดินตามถนนเนาะป้องกันอันตรายนะผมนะ เออ ย่านนี้ก็ได้แต่นั่งรถผ่านนะผมนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นอ่าโรงเรียนนะผมนะ น่าจะเป็นอ่าโรงเรียน โรงเรียนนานาชาติหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้ผมนะครับ บอกเลยเลยว่าใจกลางอ่ากรุงเทพนี่นะครับ ส่วนมากจะเห็นแต่พื้นที่สีเขียวซะมากกว่าครับผมนะ การที่อ่า ผมได้เดินสำรวจหรือว่าได้เดินดูแบบนี้ก็ได้รับบรรยากาศอย่างหนึ่งก็คือแบบเราได้เห็นแบบ ในสิ่งที่แบบ ยังไม่เคยเห็นเนาะตามซอกตามซอยหรือว่าตามถนนคนเดินเนาะจะได้เห็นอ่าร้านค้าเขาขายอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับนะ เขตนี้ก็จะมีการอ่า จัดช่อดอกไม้นะครับผมนะ เป็นการอ่าจัดช่อดอกไม้นะครับผมนะครับจัดช่อดอกไม้ เกี่ยวกับอ่าประดับพวก งาน ศพเนาะค่อนข้างจะเยอะครับผมนะส่วนฝั่งนู้นนะผมไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่า วัดท่าทองครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเอกมัยเนาะ เกตเวย์เอกมัยนะครับผมนะ ย่านนี้ถือว่า เจริญนะครับผมนะเข้าไปเรื่อยๆนะคือแบบตึกราบ้านช่องเนี่ยโอ้โห เราเห็นนี่คือแบบ ก็คิดว่าเออ บางจุดบางจุดที่แบบ เริ่มก่อสร้างขึ้นแบบอ่ามีตึกราบ้านช่องคอนโดมิเนียมก็ เยอะนะครับผม ให้ผมสังเกตนะ การเดินทางของประเทศไทยไม่ยากครับผมนั่นเนี่ย อ่าทุก ที่จะมีอ่าป้ายรถเมล์นะครับผมนะ การบริการหรือว่าการอ่า ขนส่งนี่คือสุดยอดผมดูนี่นะครับผมสิ่งที่ผมอยากเดินมาก็คือ พาพี่ เอฟ ซี มาชมดูครับผมนะอันนี้จะเป็นห้างเกตเวย์นะผมนะ เออใหญ่มากแต่ว่าน่าสร้างนานแล้วครับผมนะผมก็อยู่แต่นี้ก็มาบ่อยแต่ ไม่ได้ถ่ายให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นครับผมนะ วันนี้ก็ มีโอกาสนะผมนะพามาถ่าย เออ สวยๆครับผม เพราะว่าได้อ่า feel อีกแบบหนึ่งนะผมนะ อืมจุดนี้ถือว่าสวยครับผม เอออลังการจริงๆครับ อ่า ไปแล้วเดินต่อ อาจจะไปแถวๆเอกมัยครับผม วันนี้เนาะ ก็เดินถ่ายภาพรีวิวโซวิวนะครับ โซวิวไปเรื่อยๆครับผมนะ ห้างเกตเวย์เอกมัยนะก็ส่วนมากจะเป็นอ่า ร้านอาหารนะครับผมนะร้านอาหารจะเยอะกว่า อ่าอย่างอื่นนะผมนะส่วนมากนะห้างนี้ ถ้าห้างอื่นก็ จะเป็นอ่า พวก สินค้าหรือว่าโรงหนังแต่ว่าเกตเวย์นี่คือแบบ เป็นห้างที่แบบอ่ารวบรวมร้านอาหารจะจะเยอะนะผมนะร้านอาหารต่างประเทศก็ค่อนข้างจะเยอะ ส่วนฝั่งนู้นนะผมนะส่วนฝั่งนู้นจะเป็นวัดท่าทองนะครับ อ้อมเดินก็เดินอ่าเก็บภาพบรรยากาศให้ พี่พี เอฟ ซี ชมแบบนี้เรื่อยๆแล้วผมนะ ช่วงนี้ยอดวิวไม่ค่อยมีแต่ว่าอ่าด้วยใจรักนะผมนะใจรักกับการ เดินถ่ายคลิปนะผมนะถึงแม้ ยอดวิวจะน้อยแต่ผมก็ไม่ได้ได้ซีเรียสอะไรครับผม นะก็ไม่เป็นไรขอแค่แบบทำสิ่งที่อ่าเราชอบนะผมนะ โอ้โหจุดนี้คือแบบสวยมากทุกคน โอ้ เออว่ะ สวยจริง ปะ ไปเดินข้ามถนนดีกว่า ตอนนี้เดินมาถึงสุขุมวิทอ่าสี่สิบสองแล้วผม บางจุดก็จะมีอ่าจักรยานนะผมนะจักรยานที่อ่าให้เช่านะผมนะ ให้เช่าให้เช่าปั่นนะผมนะ แต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าน่าจะสำนักงานอะไรสักอย่างแต่ว่าการทำการสร้างสวนนะ คือสวยงามมากครับผมดู เออวันนี้ก็มีสกายวอล์คครับผม เออนี่สวย เนี่ยทุกคนนี่ก็จะมีจักรยาน ให้เช่านะผมนะ ไป ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า ขนส่งนะผมนะฝั่งนี้จะเป็นอ่าขนส่งเอกมัยนะผมนะถ้าใครอยากไปนะผมนะ หรือไปเที่ยวหรือไปอะไรก็จะอ่ามานั่งรถตรงจุดนี้ครับผมนะ เนาะ แล้วจะเป็นอ่าขนส่งเอกมัยครับผมนะ สถานีส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าที่อ่าเอกมัยเนาะ ไปพัทยาหรือว่าไปอ่าตามจุดต่างๆครับผม เข้าไปฝั่งนู้นก็จะไปแถว ทองหล่อนะผมนะรัดเข้าไปซอยเอกมัยฝั่งนู้นเนาะ ก็จะไปแถวทองหล่อครับผม แต่วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินกรุงเทพครับ คือ ถ้าเดินชมวิวแถวๆนี้ก็ สายไฟก็จะไม่เห็นแล้วนะครับเมื่อก่อนอ่าค่อนข้างจะเห็นเยอะนะผมแต่ว่า มาช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นแล้วผมนะ ก็ตัดออกหมดเลยคนนะ ก็ดีครับผมนะ มันจะได้แบบอ่าดู สะอาดสะอาดขึ้นนะผมนะหรือว่าสะอาดด้วยตาเราเนาะ ไป ฝั่งโน้นนะผมไกลๆนู้นก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เมเจอร์นะผมนะ เมเจอร์นี่คือแบบนานมากนะผมนะ เมเจอร์เอกมัยนะครับ ดูผมนะ ยิ่งเดินเรา อ้อมยิ่งเดินเข้าไปคือแบบยิ่งแบบอ่า พบอ่าอะไร หลายสิ่งหลายอย่างครับผมนะ นะ ฝั่งโน้นครับผม ฝั่งโน้นจะเป็นอ่าเอกมัยนะผมนะคือแบบ เอกมัยนี่คือแบบนานมากนะผมนะตั้งแต่สมัยที่อ่าผมนะครับ <laughs> ผมมาอยู่ประเทศไทยนะครับผมนะ ถ้าจะย้อนขึ้นไป สักสิบปีนะครับผมนะตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่ายัง อ่ายอดฮิตหรือเปล่าผมนะอันนี้จะเป็นอ่ารถโดยสารนะผมนะ อ่าบังคับเคลื่อนด้วยอ่าแรงไฟฟ้าครับผมนะไร้อ่า น้ำมันนะผมนะ ราคาก็ตามระยะทางครับผมเนาะ นี่เลยการขนส่งของประเทศไทย นี่ทุกคน อันนี้เกตเวย์เอกมัยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ ขอโทษทีครับ คือแบบนานมากครับผมเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่า ยังเปิดใช้หรือเปล่านะผมนะเมเจอร์เนาะ เมื่อกี้บอกพูดผิดครับผมเมเจอร์เอกมัยคือแบบ ย้อนกลับไปประมาณอ่า สิบปีนะทุกคนเนาะ ที่ผม อ่าเคยมาใช้ ที่นี่นะผมนะคือแบบการดูหนังกันอะไรแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยมาอีกเลยนะผมนะ อ่า ไป นี่ก็โรงเรียนปทุมครับ อ่า ส่วนเขตใจอัน แถวในเมืองก็จะ อ่าวุ่นวายหน่อยนะครับผม เสียงรถเสียงอ่ะ การบีบแตรนะผมนะ เออ สิ่งหนึ่งที่บอมชอบเดินนะครับคือแบบฟุตบาทนะครับฟุตบาทที่แบบเห็นแบบเออ ทำไมเขา ประเทศไทยทำไมรักษาความสะอาดได้ดีขนาดนี้นะครับผมนะเออ ถึงจะเล็กนะครับผมดู ถึงอ่าพื้นที่จะเล็กนะครับแต่การบริหารพื้นที่ให้เกิดประโยชน์เนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับผมนะ อ่าอย่างเช่นชมเลยครับผมนะสองฝั่งของที่อ่าผมเดินไปนะครับ ฝั่งหนึ่งจะปลูกต้นไม้อ่า ยืนต้นนะครับผมนะต้นไม้ใหญ่มีร่มเงาให้อ่าเย็นสบายนะไปอีกฝั่งหนึ่งก็ประดับประดาไปด้วย ต้นไม้หรือว่าต้นไม้เล็กๆนะครับเนาะ เออนี้ ถือว่าชื่นชมนะครับนะผมขอแบบชื่นชม อ่า ประเทศไทยนะครับผมนะ สิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นจากบ้านเราก็อยากจะมาเห็นแถวๆนี้นะครับผมนะ แบบเดินถ่ายวันนี้ครับผมนะ โอเคครับเป็นยังไงครับผม เนาะก็เดินมาจากอ่า ที่ไหนนะ เดินมาจากพระโขนงครับผมวันนี้ ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการที่เดินตามจุดต่างๆของประเทศไทยนี้แบบ มันไม่ได้เหมือนกันอ่ะทุกที่นะบางคนอาจจะคิดว่า อ๋อก็แค่อ่าฟุตบาทนะมันก็ เหมือนกันอ่าทุกที่นะครับผมแต่สิ่งสิ่งที่ ผมสังเกตคือ คือแบบมันอ่าไม่เหมือนกันนะคือแบบ แต่บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเหมือนนะแต่บางจุดมันไม่เหมือนบางจุดมันสวยมากนะสวยเหมือนต่างประเทศนะผมนะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอ่า อีกจุดหนึ่งนะตรงซอยอ่า แถวไหนนะสุขุมวิท ยี่สิบสี่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูเพราะว่าอ่าเห็นหลายช่องไปถ่ายแล้วแบบ เหมือนต่างประเทศมากครับผมนะ คลิปนี้ก็เดินมาไกลมากครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะมีสาระเล็กน้อยนะส่วนมากก็จะให้ชมภาพสวยงามซะมากกว่าเนาะ คลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับสบายดี